ใครที่ปวดเมนปวดท้องน้อยเรื้อรังฟังทางนี้กิ๊ฟอยากจะบอกแบบนี้ว่ากิ๊ฟก็เป็นคนหนึ่งที่มีอาการปวดท้องน้อยเรื้อรังคือถึงแม้เราไม่ใช่รอบเดือนแต่ระหว่างรอบเดือนซึ่งปกติแล้วรอบเดือนเราอาจจะมาประมาณ1สัปดาห์และช่วงที่เหลือประมาณ3สัปดาห์ล่ะบางครั้งเราก็มีอาการปวดท้องน้อยหลายคนเป็นแบบนี้ไหมคะถ้าเป็นแบบนี้โปรดฟังคลิปนี้ของกิ๊ฟก่อนที่อยากจะบอกแบบนี้บางครั้งเรามีอาการแบบนี้และเมื่อถึงรอบเดือนเราจะปวดมากๆเลยปวดถึงขั้นต้องทานยาแก้ปวดหรือยาพาราที่เราจะทานกิ๊ฟอยากแนะนำแบบนี้สำหรับใครที่ปวดนะอย่าเพิ่งไปทานยาที่มันเป็นเม็ดเหลืองๆซึ่งหลายคนอาจจะทราบดีนะอันนี้ไม่แนะนำอยากให้ทานแค่ยาพาราทั่วไปไม่ใช่ยาที่เกี่ยวกับหวัดแต่เป็นยาแก้ปวดที่ไม่มีสารอื่นๆนอกจากการต้านการปวดเฉยๆโอเคไหมคะผ่านไป4ชั่วโมง6ชั่วโมงแล้วค่อยทาน1ครั้งก็ได้แต่ถ้าใครปวดจนปวดหนักมากอันนี้กิ๊ฟสามารถทักมาพูดคุยกับกิ๊ฟส่วนตัวได้เดี๋ยวกิ๊ฟมีวิธีแนะนำว่าเฮ้ยทำอย่างไรถึงจะช่วยลดอาการปวดประจำเดือนได้แต่ก่อนใดกิ๊ฟอยากจะบอกแบบนี้ถ้าใครมีอาการปวดแบบนี้ให้คุณสังเกตตัวเองนะถ้าในช่วงที่คุณมีประจำเดือนและประจำเดือนมาน้อยนะคะและช่วงระหว่างเดือนคุณก็ปวดท้องน้อยอีกอย่างเงี้ยปวดบ่อยมากหรือบางคนมีเลือดออกกระปิดกระปอยในระหว่างเดือนเป็นต้นอันนี้คุณเข้าข่ายเสี่ยงในโรคของ โรคเยื่อบุโพรงเจริญผิดที่นั่นเองเพราะการทำงานของคุณทำงานไม่ดีเลยฮอร์โมนมันอาจจะแปรเปลี่ยนได้กระทันหันในบางครั้งสูงบ้างต่ำบ้างหรืออื่นใดเลยมีโอกาสที่มันจะขับออกมาได้บ้างหรือคงค้างเลือดที่มันคงค้างอยู่เช่นอาจจะออกมาเป็นสีน้ำตาลสีดำสีคล้ำเป็นต้นอย่างเงี้ยในช่วงระหว่างเดือนและช่วงที่มันก่อนที่มันจะเป็นประจำเดือนและเมื่อช่วงประจำเดือนเรามีอาการปวดท้องน้อยเป็นต้นอย่างเงี้ยอันเนี้ยสภาพร่างกายของเราบอกได้เลยว่าระบบเลือดของเรายังไม่ดีและคุณเสี่ยงที่จะเป็นโรคนี้ดังนั้นให้รีบไปพบแพทย์โดยด่วนเพื่อจะได้รักษาได้ทันท่วงทีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ